ครับใส่เสื้อสีเขียวอ่อนใส่หมวกสะพายกระเป๋ามีโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋ายกมือซ้ายขึ้นสองครั้งมีมอเตอร์ไซค์สองคันผ่านไป นะครับอันนี้ต้องปิดถนนไว้เรียบร้อยนะครับนะครับขอบคุณครับท่านบัวลอยครับ
ขอบคุณไปยังน้ำปลาตาหน่อไม้นะครับให้เอ็มร้อยมา หนึ่งโหลนะครับ ผมเป็นเอ็ม เอ็มสามร้อยแล้วได้มือหนึ่งมัดสองขวดแล้ว
เจ้าอย่ากินเกินเด้ถ้าแม่นบวชเป็นพระจะเป็นปอบ ถ้าแม่นเฮาจะสิเป็นหยัง นะครับ
ครับตอนนี้ นำสายตาท่านผู้ชมเข้าไปสู่ลานจุดนะครับธงแดงไอ้ธงเขียวขึ้นเรียบร้อยแล้ว เขาชื่อว่าคอยตาบอดสีได้เห็นสีเขียวเป็นสีแดง
ขออนุญาตกองอำนวยการครับ
มาเลยครับ
ขออนุญาตแจ้งเวลาเป็นทางการของชัยวิสิทธิ์เหินฟ้านะครับ ทำเวลาได้ สี่ศูนย์ห้าจุดสี่หก วินาทีครับ สี่ศูนย์ห้าจุดสี่หก วินาที
ขอบคุณนะครับขณะนี้ก็ยังไม่ทำลายสถิตินะครับสถิติเมื่อกี้นะครับขอบคุณคณะกรรมการจับเวลานะครับชัยวิสิทธิ์เหินฟ้า เวลาอย่างเป็นทางการ สี่ศูนย์ห้าจุดสี่หก นะครับยังไม่ทำลายสถิติละอองดาวลำลึกภักดีซึ่งทำไว้ สี่เก้าเก้าจุดสามหกครับผม
ขณะนี้ที่ลานจุดนั้นธงเขียวขึ้นแสดงว่าพร้อมที่จะทำการจุด ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ
ต้องกินเลยใส่ยังไงแล้วมีเสือจืดเลย อันนี้เนี่ยคุณไม่กล้ากิน
คนถือคบเพลิงพร้อม ขาดแต่คนจุดไฟ อ่า
อยู่เฮือนไม่อันนั้นสำคัญที่สุด
จุดไฟแล้วนะครับ ให้สัญญาณการจุดขึ้นสูงสูง อ่าล่มกลางดีๆขึ้นงามๆไป
จุดแล้วครับท่าน เหลียวเบิ่งคักๆแล้วก็แล่นเข้าบังเกอร์
อ่าเข้าบังเกอร์ให้เข้าบังเกอร์ก่อนบั้งไฟทะยานนะครับ ให้ตามกติการักษากติกาด้วยนะครับ
เข้าแล้ว เกียร์หนึ่งรู้สึกว่าจะอ่อนนิดหนึ่ง
สงสัยที่ใส่สูตรเก่า สูตรเก็บเวลาดน นั่นเห็นบ่สูตรเก่าอีกนี่ขอเสียงตบมือสูตรเก่า
ครับ ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นไปแล้วเก็บเวลาไว้ก่อนอ่าสูตรนี้ก็สูตรเก่า
ขึ้น
ฝ่ายฟ้าสิทธิ์ชักแดงครับขึ้นอย่างสวยงาม
ตัว
ขึ้นช้าช้า
แล้วเราจะดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
เข้าช้าช้าขึ้นช้าช้า แบบนี้นะแม่บ้านเพิ่นมัก
เอาซาซาเนิบเนิบน่านน่านโดนโดนเพื่อนว่า นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะ มาคือเอา
ห้อยมาเมดไว้แท้
ล่มล่มกลาง ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์ ยังมีไฟอยู่ ปุ๊บปั๊บปั๊บกลางสมบูรณ์เรียบร้อยสีสันสวยงามนะครับ
โอ้คือสีสีสีแสด
โอ้ โอ้คือทันสมัยตามเหตุการณ์แต่เนาะบาทเนี่ย
ล่มสวยนะครับก็เลย
ร่มสวยร่มสวย
ก็เลยอยากโชว์ล่ม
อยากโชว์ร่มนะ
ไม่ขึ้น ไม่ต้องขึ้นสูงว่าอย่างนั้น
เราไม่เน้นเวลาเออเป็นสีสันนะครับ
ครับ เรา เราต้องการให้ดูว่าสีส้มมันมาแรง
ครับครับก็บ้องไฟเรามีโปรเจกต์มีหลากหลายนะโอ้ครับ ครับผม
เข้าต่อเลยนะครับลำดับที่ยี่สิบ ลำดับที่ยี่สิบเป็นบั้งไฟแสนของ สายฝนศิษย์วัดป่า ความยาวสามเมตร ปากกระบอกกว้างสี่นิ้วครึ่ง ความยาวเส้นรอบวง เก้าจุดสี่สอง เมตร ความยาวของร่มสามเมตรครึ่ง สูตรดินประสิว สามห้าเจ็ด เคพัด
ที่ใดของ
ผู้ให้การสนับสนุน
ไม่น้ำได้ เขาถามมากอละหาร้อย
จูแล้วครับท่าน
ขอเวลาเลยนะครับ
เข้าแล้ว หมุนแล้ว แล้วก็ขึ้นแล้วครับ สายฝนสิทธิ์วัดป่าขึ้นอย่างสวยงาม เรารอลุ้นนะครับ ว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ลักษณะเป็นเกลียวขึ้นตั้งตรง เป็นลักษณะของบั้งไฟตะไลของบ้านกุดว่า บ่ไม่เบี้ยวบ่มีขดตรงอย่างเดียวเขาเลี้ยวคืนดนท่านบัวลอย
ครับบ่แมนวานะครับบังไฟทางอื่นนี่เกี่ยวสีห้างๆเกี่ยวบ่งาม
บ้านกุดว่าจะเกี่ยวที
ครับถ้ามาเบิ่งบังบังไฟตะไลกุดวานี่เกี่ยวสิที่เกี่ยวสิงาม
ควันสิมีหลายสี
อ่า งามคือสาวผู้ไทยกุดวานี่ล่ะ
ขณะนี้ลมยังไม่กลางนะครับหล่นมาแล้ว ท่านผู้ชมที่อยู่บริเวณที่บั้งไฟจะหล่นนะครับสังเกตดู หนึ่งร้อยเมตรหัวอากาศเรียบร้อยปลอดภัยครับผมขอเสียงตบมือหน่อย
หนึ่งลังก็สองพันกว่าบาท
ตอนนี้มีมีช่างกล้องจากหมักอร่อยหอมนะครับ
ครับผม
เป็น เป็นกล้องหัวแดงๆนะครับอ่ากำลังหมุนนะครับ
ถ้า อากาศร้อนแล้วครับอากาศแห้งนะครับดินประสิวก็จะแห้งแล้วก็ โอกาสที่จะเกิดการประจุไฟเวลาจะเร็วขึ้นแล้วเกิดการระเบิดนะครับก็จะเร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นอันตรายก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับขอประชาสัมพันธ์ไปอย่างท่านผู้ชม
ครับ อย่าไปชมใกล้
ที่มานะ
ครับ
อย่าไปอยู่
ครับ
ทยอยออกมาแล้วครับ
ใกล้
ธงเขียวนะครับ ก็อันตรายอย่าล้ำเส้นธงแดงนะครับ
อัน อันอัน อัน อันทั้งนานี่เริ่มที่บังแล้ว
อันทั้งนาเนี่ยบังโคสุกเด้อ
<laughs> ครับเพราะว่าเป็นอย่างดอกแต่ว่า
ครับ อย่า อย่ามางอยตรงตรงทางลงของบั้งไฟนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้คือเป็นถนนหรือเป็นทางของบั้งไฟ ที่จะเคลื่อนย้ายไปสู่ลานจุดนะครับ
ครับห้ามงอยครับห้ามงอย
ง ง่อยแล้วมันจ้องมันหลายโพดแล้วโคสุกกันเนี่ยโมเห็น
ถ้าอยากจะงอยต้องไปที่ อำเภอ
เตางอย
นาแกนาแกนะครับไปเต่างอย
ไปหน้าแกบ่ครับผมธงเขียวขึ้นแล้วสะบัดจุดแล้วครับ เข้าไปแล้วท่านอาจารย์อภิชัยครับ
ครับเราก็รอดูว่า มันจะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามและเกียร์สี่
อันนี้เป็นเป็นค่ายใหญ่นะครับค่ายใหญ่
ค่ายที่ทำบั้งไฟยี่สิบล้านนะครับค่ายนี้
เข้าอย่างช้าๆนะครับค่อยๆหมุน
เข้าแล้วก็ ขึ้นแล้วครับท่าน สิทธิ์ช่างแดงขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ขึ้นไปแล้วครับสิทธิ์ช่างแดงนะครับทำเกลียวอย่างสวยงาม
ขึ้นเอียง ขึ้นเอียงนิดหนึ่งนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานิดหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่ามันจะไปตามทิศทางลมนะครับ
ครับ เริ่มเริ่มอวยแล้วเด้ บ่คือตอนเช้าเลย
ส่วนมากถ้าลมไปทางทิศเหนือนี้ปีที่แล้วเทพบุรพาก็ทำเวลาได้ หนึ่งพันสี่สิบห้า วินาที
ได้เป็นแชมป์ใช่ไหมปีกายนี่
ตกอยู่ที่บ้านห้วยม่วง
เออ
สำหรับท่าน ผู้ชมนะครับกำลังล้ำแนวเข้าไปแนวกอไผ่นะครับให้กลับคืนมานะครับ เพราะ ถ้าบั้งไฟแตกทุกปีนะครับ
ครับร่มกลางสมบูรณ์ครับ
บั้งไฟแตกทุกปีจะมาถึงตรงนี้นะครับ
จะเป็นการทำการจุดของเจริญชัยพาณิชย์ มาจากจังหวัดไหนนะครับ มาจากบึงกาฬ
โอ้ยังไม่ใช่ครับยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เนี่ย
จะได้
เพื่อมีคนมาแจ้งอีก
จะไล่สองล้านนะภาคใบ ครับ
มาแล้วครับ
ครับ
จากบึงการบอกว่ามาไกลแต่ยังยังไม่สรุปนะครับรอหนึ่งชั่วโมงก่อน
มันค่านี้ค่าไล่ลำดับคิว
ยังบ่สรุปเวลา อาจจะมีคนไก่คนนี้ก็ได้
หากะ ได้อยู่แต่ว่าออกไม่ได้
ต้องมีบัตรที่เป็นอสมด้วย นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังรถยนต์ หมายเลขทะเบียนกไก่คอควาย หกเจ็ดห้าแปด มุกดาหารรุ่นวีโก้สีดำ ย้ายออกจากเต็นท์กู้ภัยด้วยนะครับ
สัญญาณไฟขึ้นแล้วครับท่าน เป็นสัญญาณที่จะจุดแล้ว บั้งไฟที่มีชื่อว่า เจริญชัยพาณิชย์ จุดแล้วครับ ดูว่ามันไหม้ทั้งสี่รูแล้วก็เข้าบังเกอร์นะครับเรารักษากติกา เมื่อทำเวลาได้มากเราจะไม่ได้โดนหัก หมุนแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นอย่างสวยงามครับเจริญชัยพาณิชย์
ไปแล้วแหงนคอตั้ง
ครับรับประกันโดย
หมุนเป็นเกลียวอย่างชัดเจน
ช่าง
รอดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่า
การช่างหลอดดูด ขึ้นอย่างสวยงาม ลำดับต่อไปนะครับก็เข้ารอคิวไว้เลยนะครับ เป็นนกอินแซวนกบินแซวแอนคอควายเข้านานะครับแอนคอควายเข้านา
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ เจริญชัยพาณิชย์ร่มกลางสมบูรณ์ครับ
เพราะว่า ว่าจะจุดนะเวลา บัตรต่อไปนี้
ครับขณะนี้ที่ลานจุดก็ยังอยู่ห้าคน ห้อยสี่หู้ห้าคนพระเจ้าท่านบุญร้อย
ว่ามันต้องแย่งกันได้นี่
แย่งกันเด้อ้าวไม่เป็นไรเพราะว่าธงยังไม่ขึ้น นะครับ
นั่นไปหา
ธงเขียวขึ้นแล้วคนใส่หมวกใส่เสื้อสีเขียวใส่กระเป๋านะสะพายข้างยกมือข้างซ้ายเมื่อกี้ยกกระเป๋าด้วยนะครับ ขณะนี้เรามีการบันทึกวีดีอาร์ทุกขั้นตอน จะโกหกปฏิเสธไม่ได้นะครับ กติกามีอยู่ว่าถ้าบั้งไฟแสนนะครับสี่รูอย่างน้อย
จุดแล้วครับท่าน
สี่คนเอาจุดแล้วครับสองคนสี่รูครับ
อ่ากู้ภัย
วิ่งเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
แล้ว
มีมีเด็กเป็นลมนะครับกู้ภัยช่วยดูแลด้วยนะครับทางด้านทิศตะวันตกของกองอำนวยการครับ
เข้าแล้วขึ้นแล้วครับ นกบินแซวแอนคอควายเข้านาขึ้นอย่างสวยงาม จัดทำอยู่ที่นาเรา รับประกันคุณภาพโดยสอกระต่ายแดง รับประกาศ
ปาส
รถโตโยต้าบลหนึ่งศูนย์ แปดเจ็ดกาฬสินธุ์นะครับเลื่อนรถให้ด้วยรถของท่านขวางถนนรถที่อยู่ข้างในออกไม่ได้
กัน
ก็ขอให้ไปเลื่อนด้วยนะครับ และรถอีซูซุ ทะเบียนบมหก
ร่ม
หกเก้าสี่หกกาฬสินธุ์ขวางถนน
กลางสมบูรณ์นะครับ
เลื่อนให้ด้วยนะครับ ก็
ร่มกลางสมบูรณ์
ถ้าทะเบียนรถของท่านก็ไปเลื่อนให้เขาหน่อยนะครับ
ลมกลางอย่างสวยงามนะครับ กลางอย่างสวยงาม รอลุ้นว่าเวลาจะทำลาย
ประกาศยายจอยยายจอยสมเด็จ มาห่มพอกหมองเก่าเด้อห่มพอกเปิ้นเมื่อยน้ำหาแล้วยายจอยสมเด็จ
พอกไหนดูเนี่ย
ห่มพอกเปิ้นว่าจักหมองใดดอก
มันมีหลายพอกนี่
น่าสิเป็น
ขณะนี้ก็ท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตแบบ ขออนุญาตชุดอปพลนะครับ ขบวนรถ วี ไอ พี จะเข้ามา ในลานนะครับ อำนวยความสะดวกด้วยนะครับ
ครับทยอยออกแล้ว หลายคนที่กำลังเดินหนีนะครับหันหน้ากลับไปดู เพราะว่าบั้งไฟนั้นกำลังจะเริ่มจุดแล้ว ธงเขียวขึ้นแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ทำการจุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองคนสี่รู ขึ้นตะเคียงตะแคงข้างนะขึ้นอย่างไม่มีปัญหา
เข้าแล้วครับ แล้วก็ขึ้นแล้วสิทธิ์วัดป่า ขึ้นอย่างสวยงาม เราลุ้นนะครับว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ฮัลโหล You come from Washington State, America.
ดู ดูร่มก่อนนะครับ
ครับ
ว่า
มา
ร่มไม่กลางร่มไม่กลางนะครับร่มไม่กลางให้ดูบั้งไฟนะครับ ร่มไม่กลางดูบั้งไฟ
ร่มไม่กลางนะครับ
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
สาม เอ็กซ์แอล
ตก ตกที่เดิม ไหมจะกลางไหม โอเคนะครับปลอดภัยครับปลอดภัย
จุดสู่สายตาของพี่น้องที่มาชมงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านประจำปี
มี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีไฮไลท์นะครับมีไฮไลท์
ซึ่งบั้งไฟนี้มีชื่อว่า เสี่ยวฮัก ผาบมารโอ้ยเป็นตะจืนนี่หามคอยหดยาวยาวเว้ย
มีนั่งล่ำมีนั่งล่ำ จุดตึมตึมมาก่อน
ครับจุดแล้วครับท่าน บั้งไฟตะไลแสนของเสี่ยวฮัก
โอ้คือจุดหลายคนแท้
ออกมาแล้วครับเกินสี่คนแล้วนะครับดูในกล้องแล้วเกินนะครับ
ออก
วิ่งเลยนะครับ
วิ่งออกมาครับวิ่งออกมา
ยังจับเวลาอยู่นะครับเสื้อสีเขียวยังโชว์มือยังวิ่งเลยนะครับไปวิ่งเลยนะครับคนนี้
ขึ้นแล้วครับขึ้นอย่างสวยงามเสี่ยวฮัก โอ้ปีนี้บังไฟดาบดุลขึ้นดีเว้ย
เมื่อกี้ยังลงบังเกอร์ไม่หมดนะครับ
สี เสื้อสีเขียวเป็นเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นยูทูบเบอร์ ไม่ไม่เกี่ยวกับ ของค่ายบั้งไฟนะครับ
ไม่ ไม่เกี่ยวกับค่าย
ไม่เกี่ยวค่ายครับเป็นยูทูบเบอร์นะ
ยูทูบเบอร์ก็ต้องเข้าบังเกอร์นะครับบอกเขาด้วยบอก
ต่อไปยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ก็ต้องใส่เสื้อเกราะด้วยนะครับ
เขาด้วย เราเราไม่อนุญาตให้ไปยืนฟ้อนยืนโชว์อยู่ตรงนั้นนะครับเวลาบั้งไฟจะทะยานขึ้น
รอเป็นอย่างไร
ขอความกรุณาให้เคารพกติกาด้วยนะครับ
ไม่มีสิทธิพิเศษนะครับต้องเหมือนกันนะครับ
อ้าวลม ลมกลางสมบูรณ์นะครับ
โอ้หมดแล้วครับ
หาที่นั่งยังไม่ได้หวังว่าคงมากับพี่นะ มันจะว่าได้มากกับแฟนมากกับอ้ายนะ
ปาด
ครับ ช่วงนี้นะครับขอเชิญคุณทองสอนภูสง่า จากตำบลช้าง อะไรนี่
เขาเริ่มจุดแล้ว
ช้าง <laughs> โอ้ย
เข้าแล้วนะครับ
อย่าท่าท่ายได้เขาอีหลีเด้
เข้าก็เข้าไปแล้วเนาะเป็นอย่างมากกับบรับผิดชอบเพื่อเขาล่ะ เข้าแล้วแล้วก็ขึ้นแล้วครับอย่างสวยงามขึ้นรวดเร็วเลยครับ อันนี้ บั้งไฟที่มีชื่อว่าโมเดลออเตอร์คาร์ ขึ้นอย่างสวยงาม
ครับสำหรับเต็นท์เต็นท์ไวๆสีเหลืองๆนะครับ ญาติโยมนะครับขอความกรุณาให้ให้พระท่าน ได้นั่งนั่งชมนะครับเต็นท์เราจัดให้ พระคุณท่านนะครับพระคุณเจ้านั่งนะครับขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับ อ่า ของเฮานั่งใสก็ได้ ให้พระคู่เพิ่นนั่งแน่ เต็นท์ไวๆสีเหลืองนะครับ เป็นที่จัดให้สำหรับ พระคุณท่านนะครับ
ก็ขอขอบคุณครับออเดิร์ฟ เป็นส้มตำ ไม่คณะกรรมการจับเวลานะครับ
กินข้าวเที่ยงแล้วบอกหัวหน้า
ยัง
<laughs> ระวังแน่ล่ะเวลาก็จะเที่ยงแล้วนะครับคนที่เป็นเบาหวานรับประทานอาหารได้แล้ว
ครับห้ามลืมกินยานะครับห้ามลืมกินยา
เบาหวานขึ้นมันจะไม่เหมือนกับบั้งไฟขึ้นนะครับ
ผม ผมเป็นห่วงแต่อาจารย์บุญมีกับอาจารย์โกงมานะครับอยู่ที่ผมนี่ตอนนี้
ให้ให้ให้ช่วงบ่ายก่อน
ยังไม่เห็นสัญญาณไฟ วิ่งออกมาแล้วครับ
ทำการจุดสองคนนะครับ ดูแลสี่รู
จุดแล้วครับท่าน เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เข้าแล้วครับเริ่ม
เทพพิรุณเฉียดฟ้าขึ้นอย่างสวยงามครับ
หมุนแค่สามรอบนะครับขึ้นเลย อ่ามาขึ้นไว้แท้ ขึ้นงามครับ
บังไฟทีมงานสมเกตสิริ
น้องแลบ ดูน้ำดูอะไรเพื่อนด้วย
ไปคุยกับช่างคุณ
เอา ถ้าผู้ได้เห็นว่า
ครับเทพพิรุณเฉียดฟ้าแล้วต่อไปก็เป็นเสี่ยวเออ
ล่ม ล่มกลางสมบูรณ์นะครับ
โอ้ช้างแดงพร้อมแล้วใช่ไหมครับ อ่าถ้าช้างแดงพร้อมก็ให้ช้างแดงเข้าก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยเป็นเสี่ยวเออ
ขอบคุณน้ำ
ครับ
น้ำเข้ามา จากลุงเจ้ยนะครับลุงเจ้ยโอ้แซ่บครับ น้ำเข้ามาบ้านเฮ้าแซ่บ
จะแมน จะแมนเนาะกินเป็นเนาะ
อ่า
อยู่ใส่ละอามาเบิ่งดู
เพิ่นฝากมาขวดหน่อยหนึ่ง
อ่ะผลไม้นะเริ่มขาดแล้วเด้อผู้ใดขายผลไม้ก็ให้โคซกมาซิมก็เอาเชิญเด้อครับเด้อ
ครับ ครับในช่วงนี้นะครับขอเชิญ
อะไรแสน
ครับรับทราบนะครับตามไฟการ์ดที่เราว่าว่าไว้ตั้งแต่วันประชุมนะครับ ธงเขียวขึ้นแล้วครับท่าน จุดแล้วเรียบร้อย ก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ เข้าแล้วครับหมุนแล้ว ช้างแดง เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับขึ้นแล้วครับอย่างสวยงามช้างแดง รับประกันคุณภาพโดย ช่างกงและช่างหย่อย
เอามาเอามา พูดมา
ว่าจังไหน
คิวต่อไปเข้าเลยนะครับเสี่ยวเออ สำหรับบั้งไฟตะไลใหญ่ ตะไลสองล้านนั้นเราจะเข้าสู่ร้านจุดแล้วเราจะจุดในเวลา สิบสามนาฬิกาตรง ทำไมถึงจุดก็คือประชาสัมพันธ์ให้กับฝ่ายปกครองหรือหลายๆท่านที่อยู่ทางไกลจะได้มา ได้ชมพอดีนะครับ
ครับ สร้างแหล่สร้างแหล่เด้อ มาหาพ่อใหญ่หำแน่ พ่อใหญ่หำใหญ่อยู่บ้านหน้าโคกน้องพอกทาอยู่ ข้างผู้ประกาศดีละ
หำใดว่าเป็นหำเฉลิมพลบ่
อ่าพ่อใหญ่แหล่นะครับสร้างแหล่สร้างแหล่มาหาพ่อใหญ่หำ
คนละหำบ่ สร้างแหล่เนาะ ครับ
ที่มาจากหน้องพอกได้ไหมครับ มาหาเพิ่นเนี่ยหลงกันหลงกัน บ้า